สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ ก็อยู่โครงการ Siri Place พัฒนาการค่ะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ทาง Master Home อะเขามีทำกราฟิกให้ดูแบบ ทรี ดี ก่อน ซึ่งบริษัทอื่นอะค่อนข้างที่จะไม่มีตรงนี้ แล้วก็แบบบอกราคาเรามาเลยว่าเท่าไหร่ แต่คือของ Master Home อะเขามีใบเสนอราคาที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ทำกราฟิกให้ดู แล้วก็ค่อยให้ลูกค้าตัดสินใจ ซึ่งพอเขาทำออกมาก็คือตรงตามแบบที่เราชอบ แล้วก็ตัดสินใจเลือก Master Home เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือจะมีช่างอ่ะก็ให้คำแนะนำตลอด แล้วก็เอ่อเราอยากได้แบบไหน แก้ไขตรงไหนบอกอะไรอย่างเงี้ย ปรับเขาก็แบบว่าแก้ให้ทันที แล้วก็ระยะเวลาก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ รวมถึงงบด้วยค่ะ คุณภาพก็ถือว่าดี เพราะว่าอย่างเช่นถ้าแบบมีปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเอ่อทางทีมช่างก็คือรีบชาร์จเข้ามาแก้ไขให้ทันทีค่ะ จริงๆเดือนนี้ค่อนข้างมีวันหยุดเยอะ แต่ว่าเอ่อทางแบบทางทีมทีมงานของ Master Home อะค่ะ ก็แบบเร่งให้ แล้วก็เราก็มีฤกษ์ที่จะเข้าอยู่ก็สามารถเข้าอยู่ได้ตามฤกษ์เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีนะคะ เพราะว่า <laughs> ก็ค่อนข้างเป็นไปตามที่เราแบบว่าพึงพอใจอะค่ะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็สวยตามที่เราแบบอยากได้แบบสไตล์แบบโมเดิร์นเลยอะค่ะ ก็อยากให้แบบเอ่อทาง Master Home สู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ่อเพราะว่าลูกค้าบางทีก็แบบว่าเอออาจจะมีแบบว่าเยอะบ้างนิดนึง แต่ว่าแบบทางทีมงานก็แบบมีความอดทนค่อนข้างสูงก็อยากให้เป็นแบบนี้ต่อไปค่ะ